ความสัมพันธ์ นนกุลและเก๋ เรื่องราวของหนุ่มนนกุลและสาวเก๋ไก๋ ถูกหลายๆคนนั้นสงสัยกันอย่างมาก ว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนั้นเป็นอย่างไรกันแน่ และล่าสุดหนุ่มนนกุลได้ออกมาชี้แจงสถานะของเขากับสาวเก๋ไก๋ว่าทั้งสองคนตอนนี้อยู่ในความสัมพันธ์แบบไหน หากพูดถึงนักแสดงหนุ่มที่มีความสามารถทางด้านของการแสดง ทั้งที่อายุยังน้อยอยู่ และแน่นอนว่าจะต้องนึกถึงเขาคนนี้อย่างแน่นอนสำหรับนนกุล เขานั้นมีความสามารถทางด้านการแสดงที่ได้รับเสียงปรบมือจากหลายๆคนที่ติดตามเขาคนนี้อย่างมาก โดยหนุ่มนนกุลก็ได้เข้าทำงานในวงการบันเทิงจากการที่เขานั้นไปถ่ายแบบลงนิตยสาร และเขามองว่านี่คืองานที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเขาได้ เขาเลยมีความสนใจในด้านของวงการบันเทิง ตัดสินใจเรียนการแสดง หลังจากนั้นมีโอกาสเข้าเล่นภาพยนตร์และบทบาทที่ทำให้เขานั้น ถูกพูดถึง จากเรื่องฮอร์โมนวัยวาวุ่นซีซั่น 3 นั่นเองล่ะค่ะ ส่วนเรื่องราวความรักของเขาที่หลายๆคนก็จับตามองเป็นอย่างมาก กับสาวเก๋ไก๋เจ้าแม่ YouTube หนุ่มนนกุลได้ออกมาเปิดเผยว่า เขานั้นไม่รู้ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ที่ผ่านมานั้นเขาได้ติดตามสาวเก๋มาโดยตลอด เพราะว่าอีกฝ่ายนั้นชอบทักในไลฟ์สดของเขา คนที่เชียร์อาจจะคิดว่าเขากับสาวเก๋ไก๋มีความสนิทสนมกัน แต่จริงๆแล้วเขากับเธอเคยเจอกันไม่ถึง 5 ครั้ง และไม่ได้คบหากัน และในอนาคตก็ไม่มีอย่างแน่นอน เขายังไม่โฟกัสเรื่องความรัก เขายังอยากทำงานก่อน ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเพียงความสัมพันธ์ที่ชาวเน็ตนั้นเอาไปจินตนาการเอาเอง อย่างไรก็ตามเชื่อว่าหลายๆคนอยากเห็นทั้งสองคนร่วมงานกันสักครั้ง เพราะว่าอีกหนึ่งคนก็หล่อ อีกคนก็สวย และมีความเก่งทั้งคู่ด้วย อยากเห็นทั้งคู่ร่วมงานเป็นอย่างมาก